สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องการวัดการกระจายของข้อมูล เชิญมาเรียนกันเลยค่ะ
ข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะคะ ข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่สัมประสิทธิ์ของพิสัยนะคะ คืออัตราส่วนของพิสัยกับผลบวกของค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดของข้อมูลนะคะ CR เท่ากับค่าข้อมูลที่มีค่าสูงสุดลบค่าของข้อมูลที่มีค่าต่ำสุดหารด้วย ค่าข้อมูลที่มีค่าสูงสุดบวกค่าข้อมูลที่มีค่าต่ำสุดคูณ100นะคะ CR เท่ากับ x max ลบ x mean หารด้วย x max บวก x mean นะคะ ตัวอย่างนะคะสัมประสิทธิ์ของพิสัยนะคะนักศึกษากลุ่มหนึ่งมีอายุดังนี้นะคะ 30 34 38 28 35 27 42 35 37 39 จงหาการกระจายของอายุนักศึกษากลุ่มนี้เมื่อวัดค่าการกระจายด้วยสัมประสิทธิ์ของพิสัยนะคะ วิธีทำนะคะ ค่าของข้อมูลสูงสุดลบค่าของข้อมูลที่ค่าต่ำสุดหารด้วยค่าของข้อมูลที่ค่าสูงสุดบวกค่าของข้อมูลที่มีค่าต่ำสุดนั่นก็คือ 42 ลบ 27 หารด้วย 42 บวก 27 คูณ100เท่ากับ 15 ส่วน 69 คูณ100นั่นก็คือสัมประสิทธิ์ของพิสัยของอายุนักศึกษากลุ่มนี้มีการกระจายอยู่ที่ 21.74% นะคะ การวัดการกระจายสัมพัทธ์ของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แล้ว ก็จะเป็นขอบบนของข้อมูลที่มีค่าสูงสุดลบ ขอบล่างของข้อมูลที่มีค่าต่ำสุด ส่วนด้วยขอบบนของค่าของข้อมูลที่มีค่าสูงสุดบวกขอบล่างของค่าต่ำสุดนะคะ หรือ CR เท่ากับ x max ลบ x mean หารด้วย x max บวก x mean นะคะ ต่อไปสัมประสิทธิ์ของพิสัยนะคะได้มาจากขอบบนของข้อมูลที่มีค่าสูงสุดลบขอบล่างของข้อมูลที่มีค่าต่ำสุด หารด้วยขอบบนของข้อมูลที่มีค่าสูงสุดบวกขอบล่างของข้อมูลที่มีค่าต่ำสุดนะคะ จะสังเกตเห็นว่านะคะเลขมากสุดคือ 90 ขอบบนก็คือ 90.5 นะคะ เลขน้อยสุด 41 ขอบล่างก็คือ 40.5 นะคะ ก็เป็น 90.5 ลบ 40.5 หารด้วย 90.5 บวก 40.5 เท่ากับ 50 ส่วนด้วย 131 คูณ100 เท่ากับ 38.17% นะคะ ต่อไปสัมประสิทธิ์ของการแปรผันนะคะ Coefficient of Variation CV เท่ากับ SD ส่วนด้วย x bar นะคะ CV เท่ากับ SD SD คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน x bar คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต ตัวอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้า2ยี่ห้อมีความคงทนในการใช้งานดังนี้ เครื่องใช้ไฟฟ้ายี่ห้อ A มีค่าเฉลี่ยเลขคณิต 10 มีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 4.0 เครื่องใช้ไฟฟ้ายี่ห้อ B มีค่าเฉลี่ยอยู่ 12 มีส่วนเบี่ยงเบนอยู่ 4.2 อยากทราบว่าเครื่องใช้ไฟฟ้ายี่ห้อ A หรือ B มีความคงทนมากกว่ากัน ในส่วนตรงนี้ถ้าเป็นการวัดการกระจายแล้วเนี่ย ถ้ามีการกระจายมาก ความคงทนหรือประสิทธิภาพจะน้อยนะคะ ไปดูกันเลย สัมประสิทธิ์ของการแปรผันยี่ห้อ A CV คือ SD ส่วนด้วย X bar SD คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือ 4 นะคะ หารด้วย X bar คือ 10 4 หารดิดได้ 0.4 นะคะ ของยี่ห้อ B CV เท่ากับ SD หารด้วย X bar SD คือ 4.2 X bar คือ 12 นะคะ 4.2 หาร 12 ได้ 0.35 จะเห็นว่ายี่ห้อ A มี 0.4 ยี่ห้อ B คือ 0.35 อะไรน้อยกว่า แปลว่ามีประสิทธิภาพดีกว่านะคะ แสดงว่าสัมประสิทธิ์ของยี่ห้อ B น้อยกว่า นั่นแปลว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของยี่ห้อ B ประสิทธิภาพดีกว่า นั่นเองเรียกว่ามีความคงทนมากกว่ายี่ห้อ A นั่นเองนะคะ
โอเคนะคะ จบคลิปนี้แล้วเชิญพบกันคลิปหน้าเลยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย